วันนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นพื้นที่ 20 ตารางวา ลำลูกกาคลอง 3 ใครที่กำลังหาบ้าน ในงบ 2 ล้านต้นๆนะครับ ดูบ้านหลังนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอด 1 ครัว ต่อเติมโรงรถให้แล้ว ต่อเติม built-in ครัวอะไรต่างๆให้แล้วนะครับ มีของแถม อยู่ภายในแล้วนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันนะครับ เดินเข้ามาด้านหน้านะครับ สามารถจอดรถยนต์ในบ้านได้ 1 คันแบบนี้เลยนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยหน้าบ้าน สามารถเอาม้าหิน เอาเก้าอี้ เอาโต๊ะมานั่งหน้าบ้านได้ แบบนี้เลยนะครับ เดินเข้ามาด้านในจะเจอกับห้องโถงที่มีความกว้างมากนะครับ ยาวไปแบบนี้เลย พื้นปูเป็นลามิเนตทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะใช้ตั้งทีวีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบโชว์ เอารูปภาพ เอาแจกัน เอาอะไรมาวางโชว์ได้นะครับ มีความสวยงาม แบบนี้เลย นะครับ ฝั่งนี้สามารถวางโซฟาได้เนาะ ส่วนโซนนั้นสามารถเอาโต๊ะกินข้าววางได้นะครับ ก็จะมีกิมมิคตกแต่งแบบนี้นะครับ เดินทะลุมาด้านหลังก็จะเจอกับห้องครัวที่ต่อเติมให้แล้วนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ทรงตัว L ให้แบบนี้เลย มีซิงค์ล้างจานให้แบบนี้นะครับ มีไฟตกแต่งด้านบนด้วยนะ ได้ทำงานนิดนึง แล้วก็จะติดฮูดดูดควันให้เรียบร้อยนะครับ แถมเตาแก๊สให้ด้วยนะ แบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มแท้งที่ติดตั้งเอาไว้แถมไปให้กับตัวบ้านเลย นะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องแรกนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างของบ้านนะ ก็จะติดตั้งกระจกเป็นกระจกกลมนะครับ เปิดปิดไฟ LED ตรงกระจกได้ด้วยนะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือ สุขภัณฑ์เป็นของใหม่ทั้งหมด ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อ ที่อยู่หน้าจอได้เลย หรือถ้าอยากจะชมคลิปเต็มนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วที่หน้าช่อง YouTube แมนนี่บ้านมีสุข